สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์รถยนต์มิตซูบิชิ ช.เอราวัณนครปฐมครับ
โชว์รูมสุดหรู แต่บรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้าน อยากได้รถใหม่ เรามีให้เลือกเพียบเต็มโชว์รูมเลยครับ ห้องรับรองสุดชิล มีกาแฟสดๆ รอต้อนรับทุกท่าน มี Wi-Fi แรงๆ ให้ด้วยนะครับ ศูนย์ซ่อมที่มีทีมช่างฝีมือระดับเทพ พร้อมเครื่องมือทันสมัยครบครัน รถมีปัญหาอะไรช่างเราก็พร้อมดูแล อะไหล่แท้ 100%ไว้ใจได้แน่นอน ที่สำคัญเลย พนักงานทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมให้คำปรึกษาแบบเป็นกันเองมากๆเลยครับ มีลานจอดรถกว้างขวาง จอดสบายไม่ต้องกลัวใครจะเฉี่ยว รู้ไหมครับว่าทำไมต้องเลือกที่นี่ เพราะที่นี่หาง่ายมากๆครับ อยู่บนถนนเพชรเกษม ต่อให้ไม่ใช่คนนครปฐมก็ชี้ทางถูก
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับ และบอกเลยนะครับว่าพวกเราจะดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้เหมือนครอบครัวของเราเองเลยนะครับ นี่เลยมิตซูบิชิ ช.เอราวัณนครปฐม